ค่ำคืนนี้ หากคุณเดินผ่านป่ากล้วยเพียงลำพัง แล้วได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกล้วยลอยมากับสายลม อย่าเพิ่งเผลอเงยหน้ามองขึ้นไป เพราะเธออาจกำลังจ้องมองคุณอยู่จากยอดกล้วย นางตานี ผีสาวแสนสวย ผู้มีหัวใจอาฆาต นางตานีคือใคร นางตานีเป็นผีไทยที่อยู่คู่กับความเชื่อพื้นบ้านมายาวนาน เธอคือวิญญาณหญิงสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี โดยเฉพาะต้นที่ไม่เคยถูกตัดเครือ หรือมีร่มเงาเงียบสงบในยามค่ำคืน ลักษณะของนางตานีนั้นสวยงามดั่งนางฟ้า ผมยาวสลวย ผิวขาวซีด สวมชุดไทยสีเขียวอ่อนเข้ากับใบกล้วย แต่แม้จะดูอ่อนหวาน เธอกลับขึ้นชื่อว่าเป็นผีที่ทั้งเฮี้ยนและมีแรงอาฆาตรุนแรง ตำนานเล่าว่าในอดีตมีหญิงสาวคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เธอสวยงามมาก จนชายหนุ่มหลงไหลไปทั่ว แต่หัวใจของเธอกลับมั่นรักเพียงชายคนเดียว ทว่าวันหนึ่ง ชายคนนั้นทรยศ หันไปแต่งงานกับหญิงอื่น หญิงสาวเสียใจมาก ถึงกับตรอมใจตายใต้ต้นกล้วยตานี ด้วยความอาฆาตและความรักอันแรงกล้า วิญญาณของเธอจึงไม่ไปไหน แต่กลับกลายเป็นนางตานีที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยนั้น ชาวบ้านเชื่อกันว่า หากปลูกต้นกล้วยตานีไว้ใกล้บ้าน โดยเฉพาะต้นที่มีใบใหญ่หนา ร่มครึ้ม และไม่เคยตัดใบหรือเครือเลย มีโอกาสสูงที่นางตานีจะมาอาศัยอยู่ ชาวโบราณจึงมีข้อห้ามว่า ห้ามตัดต้นกล้วยตานีในเวลากลางคืน เพราะอาจทำให้นางตานีโกรธ และเธออาจเข้าสิงหรือทำร้ายคนในบ้าน มีบางคนเล่าว่า เห็นผู้หญิงสวมชุดไทย ยืนอยู่บนยอดกล้วยในยามค่ำคืน บ้างก็ว่าเสียงหัวเราะเบาๆ จะดังแทรกมากับเสียงลม นางตานีไม่ได้ทำร้ายใครพร่ำเพรื่อ แต่เธอจะปรากฏกายให้เฉพาะชายหนุ่มที่เจ้าชู้ หลอกลวงหญิงสาว บางคนถูกล่อลวงไปกลางป่ากล้วย แล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลย เล่าว่า หากชายคนนั้นมีความสำนึกผิด หรือสวดมนต์ไหว้พระ นางตานีอาจจะปล่อยเขากลับออกมา แต่ถ้าไม่ เขาอาจกลายเป็นเหยื่อของความอาฆาตตลอดกาล แม้โลกจะเปลี่ยนไป เทคโนโลยีจะล้ำหน้า แต่ความเชื่อเรื่องนางตานีก็ยังคงอยู่ในใจคนไทย มีบางคนอ้างว่า เคยเห็นนางตานีในภาพจากกล้องวงจรปิด หรือบางคลิปบนโลกออนไลน์ที่มีภาพของผู้หญิงลอยอยู่ในต้นกล้วย ความน่ากลัวของเธอไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ แต่อยู่ที่แรงอาฆาตที่ไม่มีวันจางหาย ชายคนหนึ่งเล่าว่า เขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนต่างจังหวัด บ้านนั้นมีต้นกล้วยตานีอยู่หลังบ้าน เขาแค่เดินไปฉี่ตอนดึก แล้วแหงนหน้ามองขึ้นไป เขาเห็นเงาของผู้หญิง ผมยาว สวมชุดสีเขียว ยืนอยู่บนยอดกล้วย เขาวิ่งหนีกลับมาที่ห้อง แต่หลังจากนั้น เขาฝันซ้ำๆทุกคืน ฝันว่านางตานีมายืนเรียกเขาที่หน้าประตู จนต้องทำพิธีขอขมาจริงๆ ถึงได้หลุดพ้น นางตานีอาจเป็นแค่เรื่องเล่า แต่เรื่องเล่านั้นสะท้อนใจคนได้อย่างน่าประหลาด เธอคือภาพแทนของผู้หญิงผู้มีความรักบริสุทธิ์ แต่ต้องกลายเป็นวิญญาณ เพราะถูกหักหลัง ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ เรื่องของเธอสอนเราว่า ความรักแม้จะสวยงาม แต่หากถูกทรยศ มันอาจกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันจางหาย